นมัสเต สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่โบยังอยู่ที่ Kolkata ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการรวบรวมสถานที่ที่น่าสนใจนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเมือง Kolkata ไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้าง
อันนี้นะคะก็เป็น General Post Office นะคะของอินเดียคอโนที่เมือง Kolkata นะคะ มีความเก่ามาก แล้วก็สร้างในสมัยที่อังกฤษนะคะเขามาปกครองนะคะเนี่ยค่ะ
ที่ จี พี โอ นะคะเขาก็จะมีคาเฟ่ด้วยค่ะ ตกแต่งประมาณนี้นะคะ ที่ จี พี โอ เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ยังเปิดให้บริการปกติเลยนะ ก็เหมือนกับไปรษณีย์บ้านเรานะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเขาก่อตั้งมาเมื่อสมัยแบบอังกฤษนะคะมาเข้ามาปกครองประเทศอินเดีย
มาถึงนี่แล้ว Victoria Memorial Hall นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ไปเลย grand มากๆ
ตั๋วสำหรับต่างชาตินะคะ ห้าร้อย รูปี ราคาพี่โบว่าแอบแรงอยู่เหมือนกันนะ
ซื้อตั๋วแบบเข้าไปได้ข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ดูซิว่าข้างในเขาให้ถ่ายรูปหรือเปล่า ลองดู
เดินเข้ามาข้างในสักพักนะคะ ก็จะเจอกับอนุสรณ์ของวิกตอเรียนะคะ เล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆค่ะ
ก็สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือนายพลคนที่เข้ามาปกครองประเทศอินเดียนะ เขาสร้างตัวเนี้ยเพื่อเป็นอนุสรณ์นะให้กับบอสของเขานั่นก็คือ Queen Victoria นั่นเองค่ะ
Victoria Memorial Hall นะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามที่อยู่ในเมือง Kolkata นะคะ มองจากข้างนอกเนี่ยสวยงามมากๆ ไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นการนำเสนอประวัติของคุณสุบัสชันดราโบสนะคะ คนที่เป็นหนึ่งในคนที่พยายามจะกอบกู้อิสรภาพจากอังกฤษ เขาก็จะรวบรวมนะรูปจากเหตุการณ์สำคัญสำคัญมาไว้ที่นี่ค่ะ สถาปัตยกรรมข้างในนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นอายของยุโรปเลยค่ะ เพราะว่าคนอังกฤษเขามาสร้างเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงโดมนี่เขาก็จะมีรูปวาดทุกๆด้านเลย รอบๆเลยแบบนี้ค่ะที่ชั้นสองนะคะ เขาก็จะมีรูปวาดสีน้ำมันนะคะ ที่จะเป็นเหมือนกับขบวนช้างนะคะ เป็นแบบของพระราชาณสมัยอินเดียแต่ก่อนนู่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีจัดแสดงนะคะ เป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในอินเดียนะคะ ที่เกี่ยวกับการกอบกู้อิสรภาพจากประเทศอังกฤษค่ะ อันนี้เป็นภาพจากมุมข้างๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆ แกรนด์มากๆ เพื่อนๆต้องมาชมเองค่ะ
เรากำลังไปดูสะพานฮาวรากันนะคะ ไปดูกันสิคะว่าสะพานแขวนแห่งแรกของเอเชียเป็นยังไงบ้าง
นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับสะพานฮาวรานะคะ เล่าประวัติของสะพานแห่งนี้นิดนึงนะคะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะทดแทนสะพานลอยน้ำเก่านะคะ ที่อดีตเนี่ยเคยเชื่อมเมืองฮาวราเข้ากับเมือง Kolkata เห็นฮาวราบริดจ์นะคะทำให้พี่โบนึกถึงสะพานกรุงธนบ้านเรานะคะ แต่ว่าฮาวราบริดจ์เนี่ยใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าแม่น้ำฮุกลี่มันกว้างใหญ่กว่า สะพานขึงตัวนี้ก็เลยจะต้องออกแบบมาให้รองรับกับความใหญ่โตของแม่น้ำนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ ก็จะเป็นบริการแบบล่องเรือนะคะ ก็ชิลๆกันไปค่ะ ทริปนี้นะคะ พี่โบขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากคลิปอาหารแล้วก็เกากาตาอื่นๆด้วยค่ะ